อัปเดตล่าสุด All New Honda HR-V จะมีรุ่น e:HEV ขายด้วยโผล่ทดสอบที่ยุโรปตอนนี้ ใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกทีสำหรับ Crossover รุ่นใหม่จาก Honda ที่ล่าสุดมีภาพหลุด Spyshot ขับทดสอบในยุโรปเผยแพร่ในออนไลน์ โดยระบุว่า All New Honda HR-V จะมีรุ่น e:HEV ขายในยุโรปด้วย แม้ All New Honda HR-V จะถูกพรางตัวปิดรายละเอียดต่างๆของตัวรถอยู่ก็ตาม แต่เราก็สามารถยืนยันได้ว่าตัวถังของเจเนอเรชันใหม่นี้มีความยาวขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน และระยะฐานล้ออาจมีขนาดที่กว้างขึ้นด้วย ส่วนรายละเอียดในเรื่องของดีไซน์ตรงนี้ยังไม่สามารถระบุได้ แต่เชื่อว่าดีไซน์ภายนอกอาจจะมาในรูปแบบเดียวกับภาพ render ที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ ส่วนรายละเอียดภายในคาดว่าจะมีการปรับแต่งใหม่ทั้งหมด และจะเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ล้ำสมัยเข้าไปอย่างครบครัน จากรายงานล่าสุดระบุว่า All New Honda HR-V สเปคที่จะขายในประเทศญี่ปุ่นนั้น จะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Honda Fit รุ่นใหม่หรือว่า Honda Jazz ซึ่งจะมีขุมพลังให้เลือกใช้งานถึง 3 ขุมพลัง ไม่ว่าจะเป็น 1.0 เทอร์โบ สมรรถนะ 127 แรงม้า 1.5 เทอร์โบ สมรรถนะ 150 แรงม้า รวมไปถึงเครื่องยนต์ 1.5 ไฮบริดที่จะมาในรหัส e:HEV นั่นเอง ส่วนระบบความปลอดภัยแน่นอนว่า Honda จะติดตั้งเทคโนโลยี Honda Sensing มาให้อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Collision Mitigation Braking System Lane Keeping Assist System Road Departure Mitigation Lane Departure Warning ทั้งนี้คาดว่า All New Honda HR-V จะเปิดตัวในประเทศญี่ปุ่นก่อน เป็นที่แรกในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ หลังจากนั้นถึงจะตามไปเปิดตัวที่ประเทศอื่นๆ ที่มี Honda HR-V ทำตลาดอยู่ด้วย นั่นก็คือรวมถึงประเทศไทยเราด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ